หนึ่งพื้นที่ที่เราจะติดตามสถานการณ์ก็คือที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ ซึ่งถ้าไปสอบถามผู้ประกอบการที่นั่นจริงๆก็น่าจะได้เตรียมตัวกันมาบ้างแล้วนะคะ แล้วก็ได้ตัดสินใจปิดร้านกันมา สองสาม วันก่อนหน้านี้แล้วในช่วงกลางคืน ช่วงนี้สำหรับเคอร์ฟิวคืนแรกไปติดตามจากคุณสนธยาแก้วขำกันค่ะ คุณสนธยาคะ
ครับคุณณัฐาครับสำหรับพื้นที่จังหวัดสงขลาซึ่งได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า มาอย่างนานต่อเนื่องทำให้การประกาศเคอร์ฟิวในวันนี้ไม่ได้สร้างความตื่นตระหนกต่อประชาชนในพื้นที่มากนักแต่ในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงก็ได้กระจายกำลังบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดครับ ยานพาหนะพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงในจังหวัดสงขลาทั้งตำรวจทหารและฝ่ายปกครองกว่า สองร้อย นายรวมตัวปล่อยแถวออกจากหน้าศูนย์การค้าลีการ์เด้นใจกลางตัวเมืองหาดใหญ่เพื่อกระจายกำลังออกบังคับใช้ประกาศเคอร์ฟิวพร้อมกันทั้งจังหวัดสงขลา ซึ่งเริ่มตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาคืนนี้ไปจนถึง สี่นาฬิกาของวันพรุ่งนี้เป็นวันแรก โดยในช่วงก่อนเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเจ้าหน้าที่จะใช้รถกระจายเสียงตระเวนแจ้งเตือนให้ประชาชนอยู่ในเคหสถานจากนั้นเมื่อถึงเวลาเคอร์ฟิวหากพบว่ามีการฝ่าฝืนก็จะจับกุมดำเนินคดีตามกฎหมายในทันทีครับ
เข้าเงื่อนไขยกเว้นตามประกาศ ก็จะดำเนินการสองส่วนครับ ส่วนแรกถ้าปกติ ปกติที่ละเมิดต่อคำสั่งนี้ก็จะดำเนินคดีตามที่มีตามอัตราโทษ อันที่สองถ้าเป็นบุคคลที่เสี่ยงหรือติดเชื้อ หรืออยู่ในกลุ่มที่ต้องกักตัวก็ต้องกักตัวให้ครบจำนวนวันก่อน แล้วก็ จะ เอาไปดำเนินคดีต่อ
การค้ากลางตัวเมืองหาดใหญ่ในคืนนี้นั้นผู้ประกอบการร้านอาหารและผู้ประกอบการโรงแรมรวมถึงร้านค้าต่างๆทยอยปิดตัวชั่วคราวเพื่อลดการแบกรับภาระค่าใช้จ่ายทำให้บรรยากาศเมืองหาดใหญ่เงียบเหงาต่อเนื่องมาเป็นเวลาหลายวันแล้วซึ่งเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกับประชาชนส่วนใหญ่ที่ลดการสัญจรลงทั้งภายในตัวจังหวัดสงขลาและการสัญจรไปยังจังหวัดใกล้เคียงทั้งในจังหวัดชายแดนภาคใต้และจังหวัดสตูลที่มีการประกาศปิดพื้นที่ห้ามการสัญจรเข้าออกในแต่ละจังหวัดไปก่อนหน้านี้แล้วส่งผลให้การประกาศเคอร์ฟิวในคืนนี้ไม่ได้สร้างความตื่นตระหนกแก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดสงขลามากนะครับ บริเวณนี้เป็นถนนนิพัฒน์อุทิศสองนะครับในพื้นที่ย่านธุรกิจการค้ากลางตัวเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งในช่วงที่ยังไม่เกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า บริเวณนี้จะคลาคล่ำไปด้วยผู้คนและนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่ออกมาจับจ่ายใช้สอยแต่หลังเกิดการแพร่ระบาดทำให้ตัวเมืองหาดใหญ่ได้รับผลกระทบอย่างหนักอย่างเช่นในคืนนี้ที่มีการประกาศเคอร์ฟิวจะเห็นได้ว่าด้านหลังผมแทบจะไม่มีผู้คนหรือรถยนต์สัญจรผ่านไปมา นานๆครั้งจะมีรถเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนผ่านมาสักคันหนึ่งซึ่งนี่ถือเป็นบรรยากาศการประกาศเคอร์ฟิวในพื้นที่จังหวัดสงขลาในคืนนี้ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยครับคุณณัฐฐาครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณสนธยาคะ